ใครจะพูดจาว่ากล่าวก็ทนฟังจนจบได้เดี๋ยวนี้ แล้วก็ทำให้ในบ้านผมเนี่ยไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็รู้สึกว่าจะอยู่เย็นเป็นสุขขึ้น จนคนอื่นได้ยินได้ฟังแล้วโอ้โหเยี่ยมเลย ขนาดจะโดนพูด เหมือนมีดกรีด แต่ก็ ความสงบสยบความโกรธได้ อย่างเมื่อวานเนี่ยลูกเขยยังชม ว่าเยี่ยมเลย
ยาวเลยนะยาว
ว่าทำไปได้ยังไง ว่าผมทำไปได้ยังไงก็ผมได้ ลดฆราวาสธรรม ผสมโลกุตระธรรม บวกโลกิยธรรมก็มาผสมผสานกันผมก็กลั่นกรองเอาในสิ่งที่ดีๆล่อนเฉพาะแร่ทอง ที่เป็นแร่ที่ไร้ค่าผมก็เททิ้งโขก เอาตะแกรงโขกปกๆแล้วก็ร่วงไปหมดก็เหลือแต่ทองดีๆผมก็มีทองดีทองแท่งทองแถมอยู่ในหัวใจ
เมื่อกี้ใครออกไปแต่วินัย มาแล้วออกไป
อ๋อ ที่มาแล้วออกไปก็มีท่านสมหวังมาแล้วก็เข้ามาไปแล้วก็เข้ามา มาแล้วออกไปก็ท่านบุญเกพีแล้วก็ไปแล้วก็เข้ามา แล้วก็คุณไม่ได้รักไปก็มาใหม่แฮมเนอร์เนี่ย
อืม อ่า
<laughs> มาใหม่อีกครั้งเนี่ยเรียกมาใหม่แฮมเนอร์เนี่ย
ก็สมควรนะเนาะ
ใช่
คนก็เข้ามานี่คนก็เข้ามาเนี่ยนะ
ครับ
ตามหลักเราจะต้อง
สวัสดี
กล่าวต้อนรับแล้วก็ให้เขากล่าวอะไรสักหน่อยก่อนเนาะ
บางคนก็กล่าวบางคนก็ไม่กล่าว
มาแล้วเรา เขาไม่กล่าวก็ถือว่าเขาจะฟังอย่างเดียวใช่ไหม
ครับท่าน
แต่ถ้าเขายังเข้ามาปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเขาต้องมี วัตถุประสงค์เนาะ
ใช่
ที่ว่าจะทักทายเพื่อนเห็น วินัยเห็นอาจารย์แววเห็นอาจารย์สมหวัง ทั้งที่ห้องอื่นเนี่ย เขาก็อยู่เนาะแต่ว่าสละห้องอื่นนะ เพื่อจะเข้ามาทักทายใช่ไหม
ครับ ครับท่าน
ทีนี้เปิดไมค์ค้างอยู่ เป็น5 นาที10 นาที แต่วินัยก็ไม่วาง ไม่ทักทายให้โอกาส
ครับ
คนที่เข้ามาทักทายบ้างเนาะ
อ่า
ก็เมื่อกี้อาจารย์ปู่ก็เกือบจะออกเหมือนกันเนาะแต่ว่าลองทนดู
อ๋อดีดีดี
เผื่อจะวางหูให้ทักทายบ้างเนาะ
อ๋อครับท่าน
แต่มันก็สมควรแล้วที่เขาเข้ามาแล้วออกไปอะเนาะ เพราะว่าไม่ให้โอกาสเขานี่เนาะ เอ้าคนที่เข้ามาใหม่ก็ให้โอกาสเขากล่าวทักทายหน่อยดิเนาะ
ก็ตอนนี้ท่านอยากจะพูด อยากจะกล่าวสิ่งใดก็ขอเชิญท่านอาทิตย์ แดงพวงแต่ท่านบูลจะกล่าวอีกก็ขอเชิญท่านสมหวังก็ขอเชิญได้ครับ หรือคุณหญิงไมตรีลักษณ์จะพูดอีกก็ขอเชิญครับอย่างนี้ครับท่าน เชิญครับ
ขออนุญาตผมพูดหน่อยแล้วกันครับ ฟัง คุณตาวินัยพูดแล้ว ผมว่าถ้าอาจารย์ แววเนี่ย ได้บันทึกเป้าหมายวัตถุประสงค์ ก็ดูเหมือนว่า ถ้าในห้องนี้ไม่ได้บรรลุเป็นอักขระอักษร แต่ที่คุณตาวินัยพูดนะ ผมว่า ผมฟังแล้ว อาจารย์แววบรรลุทำลึกๆคงจะดีแอบดีใจอยู่ในใจเพราะว่า ท่านพยายามประคองทุกท่านทุกคน แล้วก็พยายามให้ข้อมูลที่เป็นปัญญาซึ่ง ผมโดยรวมผมว่าฟังคุณวินัยพูดแล้ว ผมดีใจแทนด้วยเพราะว่า จากการร่อนทอง ในบรรดาเศษทั้งหลายก็ทำสำเร็จจนกระทั่งขนาดในครอบครัวมีการเปลี่ยนแปลงและลูกเขยชมเนี่ย มันเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญมากเพราะคนเราเนี่ยพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเป็นเวไนยสัตว์ สามารถ พิสูจน์ได้โดยเฉพาะคำว่าสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกเนี่ย สันทิติโกคือฝึกเรียนรู้มาฝึกหัดปฏิบัติด้วยตนเองเป็นที่กระจ่างแล้ว วันนี้ความกระจ่าง ทางปัญญาได้เกิดธรรมะขึ้นในจิตในใจท่าน แล้วก็ผมเองก็ติดตามมาเป็นระยะก็เป็นอย่างที่ท่านพูดจริงๆไม่ใช่ว่าพูดแต่ลมปาก เพราะฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติแล้วปริยัติแล้วปฏิบัติแล้วพัฒนาอย่างนี้ได้เนี่ย ผมว่ามันบรรลุถึงคุณธรรมจริยธรรมในจิตใจตน และที่สำคัญคือเป็นอากาลิโกทนต่อการพิสูจน์ไม่เรื่องว่ากลางวันหรือกลางคืน เอหิปัสสิโกคือสามารถนำธรรมะที่รู้เรียนที่ปรุงบอกผู้อื่นได้ โอปนยิโกก็คือทั้งหมดน้อมมาใส่จิตตน เพราะฉะนั้น คุณวินัยพูดได้ว่าปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ ผมพยายามนำกรอบของผู้ทรงมาย้ำ ผ่านการสนทนาเพื่อให้เป็นการเตือนสติทั้งตัวผมเองด้วยแล้วก็ จะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านว่าเราจะทำอะไรสิ่งใด คิดดีทำดีพูดดีก็คือน้อมพระอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยในจิตตน ให้มากที่สุด นะครับก็ เลยยาวไปนิดนึงเพราะว่า ฟังแล้วชื่นใจแทนคุณวินัยเลย แล้วผมเอง เกือบจะเข้ามาไม่ได้จนกระทั่งเรียกว่าได้ความกรุณาจากอาจารย์แวว เชิญกลับเข้ามาอีกทีหนึ่ง ก็ถือโอกาสทักทายสวัสดีกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่หายไป เป็นสัปดาห์เนี่ย เพราะว่าหาช่องเข้าไม่ได้ ชื่อผมมันหายไปเฉยไม่รู้ด้วยเหตุอะไร คงจะมีเหตุปัจจุบันทันด่วน <laughs> ก็เลยรายงานให้ฟังครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งด้วยความยินดีจากใจ เพราะเท่าที่ผม รู้จักท่านอาทิตย์มาเนี่ย ท่านพูดหลายครั้งผมไม่เข้าใจ หรือไม่กระจ่างผมก็ฟังแล้วผ่านไป โดยที่ไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ไม่ได้สนใจ แต่วันนี้ท่านอาทิตย์พูด ลึกถึง แก่นธรรมในหัวใจผมถึงกระดูกดำเลยครับเนี่ยบอกตรงๆและทำให้ผมมีความซาบซึ้ง ในคำพูดของท่านอย่างชนิดที่ว่า ล้ำลึก และทำให้ผม ชื่นใจ บรรเทาอาการตึงเครียดทั้งหลายได้ดี คือสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัส จิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติเนี่ย ท่านแปลได้ละเอียด เรียบร้อย คำนี้สอดคล้องที่เคยได้ยินได้ฟังมาก็วันนี้บรรลุเลยครับเพราะท่านเอามา แปลให้ผมฟังอย่างชัดเจนสอดคล้องกันไปครับขอบคุณครับ ท่านใดจะคุยต่อก็ขอเชิญนะครับ หรือท่านอาทิตย์จะต่ออีกก็ได้อีกครับ
และพอพูด ก็ดีใจและขออีกนิดนึงครับเพราะพอดีท่านพูดปุ๊บ ไม่ใช่คำคำเดียวที่พระองค์ทรงตรัสสอนอย่างนี้ พระองค์ตรัสสอนบอกว่า อัตถัญญุตาธรรมัญญุตาผมจำไม่ได้ภาษาบาลีจำไม่ได้แต่จำได้ว่า ผมถอดถ้อยความอันนั้นออกมาเป็นในสัพพุริสธรรม7รู้จักตนรู้จักคน รู้ประมาณ รู้จักหลักการรู้จักการรู้เพิ่มผล รู้เป้าหมายเพิ่มคุณค่าความเป็นคน สิ่งแวดล้อมชุมชนสมบูรณ์เอ่ยในสัพพุริสธรรม7เพราะฉะนั้นที่คุณวินัยพูดเนี่ย เท่ากับขอบคุณที่ทำให้เตือนผมระลึกถึงตน นี่แหละรู้จักตน รู้จักคนคนในห้องมีทั้งบวกมีทั้งลบ มีทั้ง ศีลสมาธิปัญญาบูรณาการอยู่ในนั้น รู้จักตนรู้จักคนรู้ประมาณเราจะได้กลับมาทบทวนเราว่าเกินเลยไปบ้างตรงไหนขาดเหลือตรงไหน
ครับ ดีมากครับ
รู้เป้าหมายเพิ่มคุณค่าความเป็นคน คำว่ารู้เป้าหมายก็ เป้าหมายของพระธรรมคำสอนคือทำให้เราพ้นทุกข์ เป้าหมายอื่นเป็นเป้าหมายรอง มีกัลยาณมิตร ไม่ใช่มีแค่เพื่อน แต่เป็นกัลยาณมิตรทางธรรม ซึ่ง มันหายากมาก แต่ในห้องนี้ต้องเอ่ยปากขอบคุณอาจารย์แววจริงท่านประคองพวกเรามาจนกระทั่งเป็นกัลยาณมิตรกันเพราะนานหลายปีเป็นเครื่อง พิสูจน์อยู่ และเป็นผู้ที่ประสานงานต่างๆของแต่ละบุคคลได้ค่อนข้างยอดเยี่ยม ผมก็ตั้งชื่อให้ในฐานะฉายาของผมส่วนตัว เป็นมือประสาน10 ทิศ ที่จริงอยากจะเรียกว่า100 ทิศเดี๋ยวมันจะชมกันเวอร์ นะครับเพราะฉะนั้น ขอย้อนกลับมาดู การพัฒนาตนในแง่ของธรรมะเราเนี่ย ว่าห้องนี้หล่อหลอมเรามาโดยเฉพาะผมเองเนี่ย ได้รับการหล่อหลอมมาจากตรงนี้ เพราะฉะนั้นคิดดีพูดดีทำดีซึ่งมาจากฐานองค์อริยมรรคมีองค์แปด มันสมบูรณ์ชัดในตัว และที่ต้องย้อนกลับมาสูงสุดเลย ห้องนี้กล่าวถึงมหาสติปัฏฐานสูตร เอกยโนอยังภิกขเวมะโค ทางนี้เป็นทางสายเอกเป็นไปได้บุคคลผู้เดียวเป็นไปได้ที่แห่งเดียว เป็นไปเพื่อความหมดจดร่ำไร ลำพันธ์ให้พินาศ โดยเริ่มจากตน first me inner inside คือข้างในตนเราในจิตใจเราไม่ได้อยู่ภายนอก ที่ผ่านมาใครมีทำให้เราโกรธอารมณ์มันวิ่งพุ่งออกไปแล้วมันส่งจิตออกนอก แต่นี่เรากลับมาทบทวนภายใน เรามากกว่าแสดงว่า เรากำลังพัฒนาไปเรื่อยๆ ที่พูดตรงนี้เพราะว่าหลายคน จะได้มีกำลังใจ คนที่ยังมาไม่ถึงก็จะได้รู้ว่าพระธรรมคำสอนถ้าคุณถึงแล้วเนี่ยชีวิตคุณจะเปลี่ยน
ใช่
แล้วไม่ใช่เปลี่ยนแบบระบบ อันอื่นนะครับขอโทษอีกนิดนึง มันเริ่มเปลี่ยนจากสัมมาทิฏฐิคือต้องเห็นถูกก่อน พอสัมมาทิฏฐิปุ๊บ คุณคิดก็จะได้ถูกก็คือสัมมาสังกัปปะ พอถูกแล้วคุณก็จะเกิดการพูดจาที่ดีขึ้นสังเกตดูคำด่าคำหยาบคำคายที่เราเคยใช้มันก็จะเลือกจังหวะจะโคน
ใช่ เคยพูดหยาบคายก็หยุด
พอสัมมาสังกัปปะการกระทำก็จะยิ่งดีขึ้นสัมมา อาชีโวอาชีพของเรา ก็จะเป็นด้วยความซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา สัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาปัญญา ผมถอดรหัสตรงนี้ออกมาตลอดเวลาในชีวิตผมถึงมีการเปลี่ยนแปลงที่ พอพูดถึงตรงนี้โอ้ มาตรงนี้ได้โอ้คำสอนพวกนี้ และที่สำคัญคือมันเริ่มเจอเห็นประตูแล้ว ประตูก็คือโพธิปักขิยธรรม37อินทรีย์มันจะได้แก่กล้าเพิ่มขึ้น โอ้ จากนั้นถ้าเอามงคลชีวิตของพระพุทธองค์มาใช้ในการแนวทำงาน มีพระมหากษัตริย์ทรงดำริทรงงานพระราชกรณียกิจด้วยหลัก16ประการหรือ23ประการผมจำไม่ได้สับสนตัวเลข โอ้โหเรามี King of the King ในไทยแลนด์ ก็ยังมีผู้นำอย่างอาจารย์แววเปิดห้องใหม่ๆเพราะว่า ผมได้ยินว่าห้อง ฟ้ากระจ่างใจนี่ยังเข้าไม่ได้เพราะยังไม่เห็น โอ้โหอาจารย์แววนี่ แค่ที่ลงซ่อมมนุษย์นี่ผมก็ อึ้งแล้วก็ทำอีกเยอะแยะ ต้องกราบขอบพระคุณนะตรงนี้ และอย่างคนที่ผลักดัน พระไตรปิฎกพระอภิธรรม ก็เห็นผลมาเยอะแล้วว่าเดี๋ยวนี้คนอ่านเป็นสิบสิบคน พัฒนาขึ้นอย่างเมื่อก่อนนี้ พอบอกพระไตรปิฎกนี่เมินกันหมด ต้องขอบคุณอาจารย์น้ำ เรื่องเล็กๆนิดเดียวผลักดันกันจนได้ไกลขนาดนี้คุณวินัยอาจจะเป็นคนผลักดัน เยาวชน อะไรเยอะแยะ แต่ที่เห็นผลตอบแทนก็คือคนในครอบครัว มีความรักสามัคคีเอื้ออาทรอยู่ต่อกันเพิ่มขึ้น โทษนะครับเอาเงินเป็น10 ล้านมาแลกมันก็ซื้อสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เหมือนกับผมเนี่ย ขาดในเรื่องปัจจัยเศรษฐครับแต่ผมได้ชีวิตครอบครัวและภรรยาที่ดีอย่างนี้ผมว่ามันมีค่ามันมีคุณค่า ถ้าเราไม่รู้จักคุณค่าเห็นแต่มูลค่าแล้ววันหนึ่งเราก็จะเป็นขี้ข้ามันและเราวันหนึ่งก็จะถูกฆ่า โอ้คำนี้ เมื่อก่อนนี้เห็น ลักษณะอย่างนี้เยอะเดี๋ยวนี้ พอฟังคุณวินัยพูดชื่นใจ เอาแต่พูดเผลอยาวอีกแล้ว ก็จะย้ำว่าเรายังไม่ได้ถอดรหัสพระธรรมคำสอน ของพระพุทธองค์อีกเยอะก็เลยมาย้ำให้คุณวินัยฟังขอบพระคุณครับ
สาธุสาธุจ้าตาวินัยสาธุทุกท่านนะคะ ตอนนี้เมธิรักษ์เดนายสิริราชเนาะ ก็สวัสดีอาจารย์ปู่ สวัสดีบูล สวัสดีตาวินัยแล้วก็สาธุ กับ ทุกท่านนะสวัสดีพี่อะไรนะพี่สมหวังนะคะเชิญคุยต่อเลยค่ะสาธุค่ะ
วันนี้มีค่าล้ำ เข้าถึง ธรรมะได้อีกแขนงหนึ่งเหมือนกัน วันนี้ท่านอาทิตย์พูดได้ดีมากเลย เป็นคะแนน ในใจผมเทให้หมดเลยครับ เพราะ รู้จักกันมานานเห็นไลน์กันมานานแต่ไม่เคยได้ ฟังธรรมะที่ลึกซึ้งจากท่านอาทิตย์ แดงพวง เท่าวันนี้ มาก่อนเลยครับ วันนี้เยี่ยม คุณเมธิรักษ์
ที่อาทิตย์นายเป็นเยี่ยมมานานแล้ว
ใช่
เยี่ยมยอด
นี่เพราะว่าวันนี้วันที่19กำลังพฤหัสไง
3 ชั่วโมงไม่ได้เลยนะเขาคุย3 ชั่วโมงแล้วเขารู้ศาสตร์รู้ศิลป์รู้ สุขภาพ รู้สมุนไพรรู้ศาสตร์พระราชารู้หลากหลายเนาะก็เป็นท่านหนึ่งอ่ะ กับอาจารย์ปู่ที่ให้ความรู้ความสามารถให้กับผู้คนได้ดีมากเลยค่ะ ก็อนุโมทนา ด้วยกับปู่ด้วยกับหลายๆคนด้วยค่ะ
ขอเชิญอาจารย์ปู่ครับมีอะไรที่จะบรรยายขอเชิญนะครับ ประเดี๋ยวน้ำลายจะบูดเดี๋ยวจะมาบ่นว่าตาวินัยไม่เชิญอีก <coughs> หรือท่านสมหวังจะคุย ก็ขอเชิญแต่ไม่มีใครพูดแล้วถ้าหากว่าใคร ท่านอาทิตย์จะต่ออีกก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่เรื่องยากครับท่าน